การที่คุณจะเป็นเบอร์หนึ่งในใจของคนเนี่ยหนึ่งครับคือคุณมีหน้าที่ attract ครับคือดึงดูดเข้ามาครับสองครับคือการทำให้สมองของอีกฝ่ายเนี่ยเสพติดครับคือแฟนของคุณเมื่อรู้สึกเสพติดคุณเมื่อคุณเกิดการยั่วให้เกิดความอยากมันจะพยายามหาวิธีการทำให้คุณเนี่ยชอบมันครับมันจะพยายามหาคำหวานหาวิธีการเอาอกเอาใจนะครับหาของขวัญนะครับหาการเซอร์ไพรส์ต่างๆมามอบบรรณาการให้แก่คุณครับเพื่ออะไรครับเพื่อเขาหวังว่าจะได้หัวใจของคุณครับคือเขาจะพยายามมาล่อลวงคุณให้คุณรักเขาครับคุณจะเอาแบบไหนอ่ะชีวิตทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขารักหรือให้เขานั่นแหละทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณรักครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับคุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอหรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับเพราะอะไรครับจริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณอยากรักคุณอยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหากเพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ 990 บาทครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปร 990 เฉพาะ 3 ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE แอดครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ